CrimeFest Box เปิด open ปุ๊บ ดูซิมันจะได้อะไรมา เปิด ยังกับเคาน์เตอร์สไตล์ <laughs> เดี๋ยวสุ่มของสุ่มปืนแบบเนี้ย โอ้ FAMAS คอยออฟอะ <laughs> FAMAS เฮ้ย FAMAS หรือ minigun เมื่อกี้ อ๋อ FAMAS ลายนี่แหม อ๋อ ไลตี้มาร์ค เปิดอีกกล่องนึง ออเจอร์ เซฟ เอาไร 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 โอ้โห ไม่ได้ใช้อันเนี้ย โอ้โห เลย ไปดีไหมเนี่ย
อะไรวะ
เป็นการใส่สีปืน มันเป็นเหมือน
ได้อะไรมา
skin ปืน ได้ skin FAMAS กับ skin ปืนอะไรวะ อาวุธรอง มันใช่นี้เปล่าวะ ครับ เออ ใช่ ได้ skin เอาปืนพก shotgun อะกับ FAMAS
อ๋อ
ทำให้ปืนมีสี <laughs> เสียใจ แหมถ้าอาวุธรองได้เป็นพวก RPG นี่สวยเลย เป็นไร โอเค CrimeFest